วันนี้เราก็มากินอาหารกันนะคะ
เขาจะบ่นหนูไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ที่ร้านบ้านรามัญค่ะ
เนี่ยเขาจะบ่นอย่างเงี้ยไป
จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ไม่รู้หรอกว่าแม่หาเงินกันด้วยความลำบาก
แล้วมันถ่ายอะไรถ่ายอะไรตอนอาหารหมดแล้วเนี่ย
ฝั่งนู้นจะเป็นวัดหงส์นะคะ
มาถ่ายตอนนี้เนี่ย
เรามากินที่ฝั่ง
อาหารนั้นหมดจานเลยหมดแล้ว
<laughs>
มาถ่ายมาถูก
เดี๋ยวเขาไปตัดต่อ
เฮ้ยนี่มีกุ้งอีกนี่นี่นี่
เดี๋ยวเขาไปตัดต่อทำรีวิวตอนหลัง
พี่ยูจ่ายไง
บรรยากาศดีมาก
อันเต็มเลย
ผักตบผักตบเอามาผัดผักได้นะคะรอเล่น เฮ้ยพ่อผักตบนี่กินได้ปะ
เห็นอันนี้ยังเขาเอาผักตบมาทำ
ใช่เหรอ เห็นเขาเอามาสานเป็นกระเป๋า
เขาผักตบมาทำเป็น bubble
เป็นอะไรนะ
bubble อ่ะกันกระแทกอ่ะ มันแบบรักโลกไงเขาเห็นเขาทำอยู่
เหรอ
อ๋อก็ได้นี่ผักตบมันมาทำเชือกก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เป็นไงคะ อาหารอร่อยไหมคะ
มีเสื่อแม่มีเสื่อผักตบ
คุณสมนึกคะ อาหารอร่อยไหมคะ
ยอด
สุดยอดเลย
แล้วสรุปวันนี้กุ้งใครจ่ายคะ
พ่อ
<laughs> ทำไมโยนเป็นบ้าวะ
เขาบ่นหนูอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ไงเงินเขาหมดไปแล้ว
พ่อมาจะตัว
เขาซื้อเครื่องเสียงน่ะ
เนี่ยที่อย่างเงี้ยแล้ว
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือเขากินไม่ได้
<laughs> อะไรคะพี่จิ๋ว
แล้วก็ไปวางตรงหน้าพ่อ
เนทยิ้มดิ เน
เอาเลยไม่อยาก
ท เมฆไปไหนอะ เอาน้องฉันเนาะโดนเมฆทิ้ง
อันนี้หวาน
เมฆอย่าชวนน้องไปทางนู้นเดี๋ยวน้องพาลง
ไม่ หวานนะ
ขึ้นมาเร็ว
หัวมันอ่ะ
โหยูกินยันหัวเลยนะคะ
ดูดิ
อร่อยนะคะ
ลองหัวดิแล้วก็กินตัวมัน
ได้มาซ้ำแน่ค่ะ